มี
ก็เดี๋ยวดูนี่แล้วก็เตรียม ทุกเรื่องนะครับเราไปจองโต๊ะอะไรไหม
อันนี้อ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูอำเภอว่าท่าวังผานะคะ มาดูอำเภอท่าวังผาท่าวังผา บูธ บูธที่เขาขายของ ที่อำเภอท่าวังผาค่ะ
เขาแต่งได้สวยเนาะ
<laughs> แต่งบูธสวย
หวีเจ็ดสิบบาทจ้า
ขออนุญาตหน่อยนะคะ
ลนละเฮ้อพี่มอน มีแววได้กินแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 มีแววได้กินละ
อันนี้คือ บูธบูธของท่าวังผานะคะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ
เอาเลยเจ้าไทย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้วัดสวยวัดอะไรเนี่ย ขอบคุณค่ะ วันนั้นถ่าย ถ่ายผ้าถุงไปมีเรื่องคนชม ไม่ใส่รองเท้ามาป่ะนะ นี่คนสวยยืนอยู่ คนสวยยืนอยู่ มีคนเหนือในหน้าตาเป็นฝรั่งเนาะ นี่ผ้าถุงเขาค่ะ ผ้าถุง อ่ะสวยไหม ให้คนเหนือในหน้าตาเป็นฝรั่ง ผ้าม่าน ท่าวังผา อันนี้เป็นของอำเภอท่าวังผาค่ะ ไหมดิ้นสวยจัง อืม สวย ดิ้นสวย ไหมเยอะเลย สามผืนนี่น่าจะแพงมากเลย สามผืนน่าจะแพงมาก ของอำเภอหน้าวังผา ขอบคุณค่ะ มันมีกาแฟด้วย ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ที่อำเภอท่าวังผานะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe